สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับพี่ตุ๊กช่องขนมนาทีทองนะคะ พี่ขาวันนี้ตุ๊กมีพุทรานะคะ เป็นพุทราอบแห้งนำเข้ามาจากประเทศจีนนะคะ วันนี้ตุ๊กจะมารีวิวพุทราเนี่ย ปกติพุทราจะกินเปล่าๆอร่อยมาก พุทราจะช่วยในเรื่องของระบบย่อยอาหารได้ดีมาก แล้วก็ใครสาวๆที่ปวดท้องประจำเดือนพุทราตัวนี้กินแล้วจะช่วยในเรื่องของแบบแก้ปวดท้องได้ดีมากๆเลยจะขออนุญาตผ่าให้ดูก่อนนะคะ
Nice.
พุทราตัวนี้เป็นพุทราอบแห้ง พี่ขาเราสามารถกินสดได้นะคะ เนื้อจะเป็นอย่างนี้เลย อุ้ยพี่เอ้ยเชลโอ้ยเนื้อน่ากินมาก แก้ปวดท้องประจำเดือนนะคะ เอาไปต้มเป็นน้ำชาพุทรา น้ำพุทราอัญชัน เอาไปต้มใส่ก๋วยเตี๋ยวเป็นเครื่องยาจีน พี่ขาดีมาก
Nice.
เนื้อดีมากกินได้เลย กินเปล่าๆรสชาติจะออกเปรี้ยวนิดนึงหวานพุทรานิดนึง พี่ดูเนื้อ พุทราร้านตุ๊กอะค่อนข้างจะใหม่ รอบนี้เป็นรอบที่ของเพิ่งเข้ามา ใหม่มากพี่ค่ะ เม็ดแทบไม่มี กินอย่างนี้ก็อร่อยแล้วอะพี่จ๋าเม็ดมีแค่นี้เอง นี่คือเม็ด นี่คือเนื้อ กินได้เลยนะคะ มา ตุ๊กเห็นในท้องตลาด เขาจะเอาพุทรามายัดไส้วอลนัทนะคะ แล้วก็ขายราคาค่อนข้างแพง พี่เดี๋ยววันนี้ตุ๊กจะมาทำให้ดูนะ ว่าเราอยู่บ้านเนี่ย เราซื้อพุทรามาโลนึง ซื้อวอลนัทมาสักครึ่งโลอัลมอนด์สักครึ่งโล เม็ดมะม่วงมาสักครึ่งโลพี่ขาแล้วเราเอามาทำเป็นเมนูพุทราที่ยัดไส้วอลนัทเนี่ยอร่อยมาก พุทราตัวนี้เดี๋ยวตุ๊กทำให้ดูเลยนะพี่นะ ร้านตุ๊กมีขายทุกอย่างนะพี่นะ วอลนัทนี่อบใหม่เสร็จเรียบร้อยแล้ว ลูกค้าไม่ต้องไปอบเอง ใครมีมีดทำครัวก็มีดทำครัวนี่แหละพี่ผ่าเข้าไปนะคะ แล้วก็คว้านเอาเม็ดออก ถ้าของเราทำใหม่ๆพุทราเราอาจจะแบนหน่อยก็ไม่เป็นไรเราทำกินเองนะคะ พุทราเราจะแบนหน่อย พี่ขาเอาเม็ดออก อันนี้คือเม็ดนะคะ เราเอาออก อันนี้คือพุทราพี่เอายัดไส้วอลนัทเข้าไปเลย ที่ลูกเห็นเขาทำกันนะ แล้วเขาขายค่อนข้างแพงมาก แช่แล้วพี่ขาพุทรายัดไส้วอลนัท วอลนัทเป็นถั่วบำรุงสมองนะคะสรรพคุณคือช่วยบำรุงสมองแล้วมีวิตามิน A B C D E F ครบทุกตัวเลยในถั่ววอลนัทนะคะพี่นะ พุทราช่วยเรื่องปวดประจำเดือน ช่วยเรื่องระบบขับถ่าย ใครต้องการลดความอ้วนกินพุทราจะทำให้เราขับของเสียออกมา เพราะว่าพุทรามีไฟเบอร์สูงมากพี่ตัวนี้คือพุทรายัดไส้วอลนัททำง่ายๆที่บ้าน ไม่ต้องไปซื้อกล่องละ100 2 3 4 500ทำเองนะคะ พุทราร้านตุ๊กขายโลนึงไม่ถึง100อัน เดี๋ยวตุ๊กจะเรียงไว้ให้ดูนะ ตุ๊กจะทำให้ดูหลายๆอัน นะคะพี่นะตัวต่อไปนะคะใครอยากกินถั่วอย่างอื่นเรามีพุทราแล้วพี่เรามีถั่วแล้วเราทำยัดไส้ไปได้เลยตัวนี้ทำไปเป็นของฝาก นะคะให้ผู้ใหญ่โอ้ยพี่เอ้ยไปให้ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ดีใจมากตัวนี้เป็นสินค้าหากินยากนะคะแล้วเราทำเองเราก็บอกเลยว่าเนี่ยเราทำมาใหม่ๆทำมาสดๆคราวนี้เราจะยัดไส้อัลมอนด์เรามีอัลมอนด์เยอะเราใส่เลยค่ะ ใส่เรียงเม็ดเลยยัดไส้อัลมอนด์นะคะพี่นะโหยยัดไส้อัลมอนด์ก็อร่อยนะพี่นะ พี่ขาตัวนี้เป็นพุทรายัดไส้อัลมอนด์นะคะ ตัวต่อไปเอายัดไส้อย่างอื่นบ้าง พุทรากินคู่กับเม็ดมะม่วง มันจะได้ความหวานเม็ดมะม่วงอ่ะเป็นถั่วที่กินกับพุทราแล้วจะได้ความหวานหวานเลย ได้ความมันความหวาน หวานจากพุทราและยังหวานเม็ดมะม่วงวิธีการทำง่ายๆนะพี่ผ่าลงไปเลยนะพี่ผ่าแล้วก็คว้านคว้านคว้านนะคะเอาเม็ดออกพี่ขายัดไส้เม็ดมะม่วง ตัวนี้เป็นเม็ดมะม่วงจัมโบ้นะพี่นะโอ้ยเม็ดใหญ่ๆพุทรายัดไส้เม็ดมะม่วงจ้ะพี่น่ากินมากแล้วอร่อยมากๆนะคะ อร่อยมากๆพี่ขา มัน หอม หวานหวานกิน3 เม็ดอิ่มอ่ะ กิน3 เม็ดอิ่มพี่ค่ะข้าวมันกินเลย เต็มปากเลย ตัวต่อไป ทำไปกินไปนะพี่นะ เราทำไปกินไป พุทรายัดไส้ฟักทอง นะคะเม็ดฟักทองของที่ร้านเป็นเม็ดฟักทองที่เม็ดใหญ่แล้วก็มันมากเม็ดฟักทองสีนี้มันมากตัวต่อไปเม็ดแตงโมเนี่ยพี่เอามายัดไส้พุทรานะอร่อยเลยเม็ดแตงโมมีโปรตีนสูง นี่ก็จะออกมาแล้ว อ่ะ
อันนี้เม็ดอะไรนะพี่
อันนี้เม็ดแตงโมจ้ะนี่เม็ดแตงโมจ้ะพุทรายัดไส้เม็ดแตงโมนะจ๊ะพี่ขา เอาอินทผลัมก็ได้มายัดไส้วอลนัทนะคะ อินทผลัมนี่ผ่าเอาเม็ดออกอินทผลัมจะได้ความหวาน ถ้าเราเอาอินทผลัมมายัดนะคะพี่ขาเราจะได้ความหวานตัวนี้นะคะเป็นอินทผลัมที่เอามายัดไส้ถั่ววอลนัทตัวนี้จะได้รสชาติหวานแล้วก็มันพี่หวานหวานมันมัน หวานแล้วก็มันเลย อร่อยค่ะ มันจะช่วยตัดหวานได้ดีมาก อร่อย พี่ตุ๊กก็เพิ่งเคยเอามากินคู่กันครั้งแรกนะ อร่อย อร่อย ตุ๊กเห็นเขาทำขายอยู่นะพี่ อร่อยกันคนละแบบ เนื้อพุทราได้ความเนื้อนุ่ม อินทผลัมจะได้ความหวาน แล้วก็มัน พุทราจะได้ความนุ่ม แล้วก็มัน เพราะวอลนัทบางทีถ้ากินเปล่าๆมันจะกินยาก เขาจะเป็นถั่วเปลือกแข็งที่มีกลิ่นแบบเปลือกไม้ของเขา จะมีความขมๆ ที่ขาตัวนี้กินอร่อยมาก นะคะ นี่นะคะ ทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นเมนูง่ายๆ วันหยุดวันเสาร์วันอาทิตย์อยู่บ้านนะคะ ทำไว้กินได้เลย ตัวนี้ทำแล้วไปกินกับเพื่อนที่ทำงาน โอ้โห พี่ขารับประกันเลยค่ะว่าอร่อยแน่นอน กินแล้วได้ประโยชน์ด้วยนะคะ ถั่วนอกจากเอาไปทำขนมจริงๆ ถั่วเราเอามาผสมกันกับผลไม้ อบแห้งกับพุทรากับอะไรอย่างนี้ อร่อยมากที่ไม่ต้องไปซื้อเขาให้ราคาแพงทำเองง่ายๆที่บ้านได้เลย ลูกค้าอยาก ดูคลิปไหนหรืออยากจะให้ลูกรีวิวตัวไหนลูกค้าสามารถคอมเมนต์ไว้ได้ใต้คอมเมนต์นะคะ ตัวไหนที่ตุ๊กทำได้เดี๋ยวตุ๊กจะมาทำให้ดูนะคะตัวนี้รับประกันความอร่อยค่ะ สินค้าทุกอย่างที่ร้านมีขาย ตุ๊กฝากกดติดตามเพจพี่ตุ๊กด้วยนะคะ ตัวนี้ไปหาซื้อได้ในเพจพี่ตุ๊ก ตุ๊กจะมีไลฟ์สดทุกวัน 6 โมงเย็นถึง 3 ทุ่มนะคะ พี่ขาวันนี้ต้องขออนุญาตไปแล้วนะคะ ขอบพระคุณมากแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ปิดจบง่ายๆอย่างนี้เลยพอ